สวัสดีครับท่านผู้ชม และนี่คือรายการที่จะทำให้คนไทยเข้าใจโรคมะเร็งมากยิ่งขึ้น CANCER GURU Presented by Nakornthon Cancer Center ครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง episode ที่สอง ในชื่อตอนที่ว่ามารักษาโรคมะเร็งกันเถอะ สำหรับหัวข้อที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับแบ่งเป็นสองหัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกนะครับเราจะพูดเกี่ยวกับคุณหมอที่มีบทบาทในการรักษาโรคมะเร็ง และหัวข้อที่สองจะไปพูดถึงหลักในการรักษาโรคมะเร็งนะครับ เริ่มจากหัวข้อที่หนึ่งก่อน คุณหมอที่รักษาโรคมะเร็งเนี่ยหลักๆนะครับจริงๆมีหลากหลายท่านนะครับ แล้วก็เราอาศัยทีมที่ใช้ในการรักษาโรคมะเร็งไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลเภสัชกร แต่วันนี้เนี่ยเราจะยกตุ๊กตามาสามท่านก่อนนะครับ เพื่อเป็นการปูพื้นให้ทุกท่านทราบว่าหลักในการรักษาโรคมะเร็งต่อไปจะเป็นยังไง ก็เริ่มจากท่านที่หนึ่งเป็นคุณหมอศัลยกรรมนะครับทำหน้าที่ในการผ่าตัดเราเรียกสั้นๆว่าหมอศัลย์ท่านก็จะมีความสามารถในการนำก้อนมะเร็งออกจากร่างกายของเราได้อย่างปลอดภัย ท่านที่สองก็จะเป็นคุณหมอมะเร็งหรือว่า oncomed นะครับก็เป็นคุณหมออายุรกรรมที่มีความสามารถเชี่ยวชาญด้านการใช้ยา ยาเหล่านี้อาจจะทำให้ก้อนมะเร็งมันยุบลงควบคุมการโตของโรครวมถึงบางทียุบลงแล้วก็ทำให้คุณหมอศัลยกรรมผ่าได้ง่ายขึ้นและท่านสุดท้ายนะครับก็จะเป็นคุณหมอรังสี หรือบางทีภาษาอังกฤษก็เรียกว่า อาร์ ที มาจากคำว่า radiotherapy ก็มีความสามารถในการใช้รังสีนะครับยิงเข้าไปที่ตำแหน่งของมะเร็งเพื่อควบคุมการโตของโรครวมถึงยับยั้งการกลับมาของโรคครับ เราจะรู้ว่าเราจะรักษาโรคมะเร็งอย่างไรนะครับเราต้องสามารถที่จะแบ่งระยะมะเร็งก่อนทุกคนรู้แล้วว่ามะเร็งมีระยะหนึ่ง สอง สาม สี่หรือระยะที่สี่ก็คือระยะท้ายวันนี้ผมจะพูดให้ง่ายเข้านะครับอาจจะใช้เป็นคำว่ามะเร็งระยะต้นก็คือมะเร็งที่ก้อนเล็กๆไม่มีการลุกลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองมะเร็งระยะกึ่งลุกลามก็ก้อนใหญ่ขึ้นนะครับอาจจะมีการลุกลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองใกล้ๆและสุดท้ายก็คือมะเร็งระยะที่สี่หรือว่ามะเร็งระยะลุกลามแล้วก็เช่นมีการกระจายไปที่ปอดตับหรือว่ากระดูกครับ สำหรับการรักษามะเร็งระยะต้นนะครับเนื่องจากก้อนมะเร็งมีขนาดเล็กมากนะครับตัวอย่างเช่นสมมุติเรามีก้อนอยู่ที่เต้านมใช่ไหมครับก้อนขนาดเล็กๆเนี่ยเราอาจจะสามารถผ่าตัดโดยคุณหมอศัลยกรรมก็ผ่า ผ่าก้อนออกมาหลังจากนั้นเนี่ยครับเราก็อาจจะจบการรักษาได้เลยหรืออาจจะมีการรักษาเสริมการรักษาเสริมก็คือคุณหมอมะเร็งหรือว่า oncomed นะครับก็อาจจะมีการเติมยาเคมีบำบัดเข้าไปเพื่อลดการกลับเป็นซ้ำของโรคมะเร็งนะครับก็เพื่อที่จะควบคุมโรคและทำให้เราหายขาดจากมะเร็งได้นานที่สุดครับเราเรียกการรักษาเสริมแบบนี้ครับว่า adjuvant therapy นะครับ เดี๋ยวเราจำคำนี้ไว้ก่อนเพราะว่าในการรักษามะเร็งระยะถัดไปจะมีคำศัพท์เพิ่มขึ้นให้ทุกท่านทราบนะครับ ขยับมาที่มะเร็งระยะกึ่งลุกลาม ก็คือมะเร็งที่ตัวก้อนนะครับอาจจะมีขนาดใหญ่ขึ้น อาจจะมีการไปติดกับอวัยวะใกล้เคียง รวมถึงอาจจะมีการลุกลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณใกล้ๆ มะเร็งระยะนี้นะครับปัจจุบันเรานิยมให้ยาก่อนนะครับยาเชิงระบบที่เราเคยพูดกันไปก่อนหน้า ก็คือคุณหมอ oncomed ก็จะทำหน้าที่ให้ยาไม่ว่าจะเป็นยากินหรือว่ายาฉีด หวังผลให้ก้อนมะเร็งมีขนาดเล็กลงนะครับเราเรียกการรักษาแบบนี้ว่า neoadjuvant therapy เมื่อกี้ก็คือผ่าแล้วมาให้ adjuvant นะครับก็คือนิยมกับมะเร็งระยะต้นสำหรับมะเร็งระยะกึ่งลุกลามเราก็คือให้ยาก่อนนะครับหวังให้ก้อนมันเล็กลง เราจะได้ผ่าได้ง่ายขึ้น เราเรียกว่า neoadjuvant therapy นะครับก็จะเห็นว่าการรักษาก็จะมีลูกเล่นแล้วก็ใช้ทีมในการรักษามากขึ้นนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับมะเร็งที่ลุกลามระยะที่สี่ครับก็คือมะเร็งที่มีการกระจายไปตัวอย่างเช่น ไปที่สมอง กระดูกตับหรือว่าปอดอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะผ่าตัดก้อนของมะเร็งออกทั้งหมดจากร่างกายได้นะครับ ดังนั้นหลักการรักษามะเร็งระยะลุกลามก็คือการควบคุมไม่ให้มะเร็งมันโตเร็วนะครับทำให้เราสามารถอยู่กับโรคมะเร็งได้ ลดอาการที่จะเกิดจากก้อนมะเร็งนะครับ ดังนั้นหลักๆเลยนะครับเราจะเป็นการรักษาด้วยการให้ยาไม่ว่าจะเป็นยาเคมีบำบัด ภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับ หรือว่ายาพุ่งเป้า ปัจจุบันก็มีตัวยามากขึ้น ถามว่าเราจะเลือกยาอย่างไร เราจะใช้ชนิดของมะเร็งนะครับ ในการวางแผนการเลือกยา เราก็จะเอาเนื้อมะเร็งไปตรวจการกลายพันธุ์หรือว่า ดี เอ็น เอ กลายพันธุ์นะครับ ดูว่าสามารถใช้ยาตัวไหนได้ ด้วยหลักการแล้วก็วิธีการรักษาแบบนี้ครับ เราเรียกว่าการรักษาแบบเฉพาะรายนะครับ จะทำให้คนไข้มะเร็งเนี่ย สามารถรักษาได้ตรงจุด การรักษาจะดีขึ้นแล้วก็ควบคุมโรคได้นานขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ นอกจากหมอมะเร็งหรือ oncomed ที่ให้ยาเชิงระบบในการควบคุมโรคมะเร็งแล้วครับ บางครั้งนะครับ คนไข้ก็อาจจะมีผลข้างเคียงจากตัวโรคมะเร็งนะครับ เช่น มีอาการก้อนโตและมีเลือดไหลเยอะอย่างเงี้ยครับ เราอาจจะให้คุณหมอศัลยกรรมช่วยในการผ่าตัดเพื่อควบคุมตัวโรคได้ รวมถึงคุณหมอรังสีนะครับ ก็จะมีบทบาทเข้ามาช่วยเราอย่างเช่น การฉายแสงที่กระดูกนะครับทำให้ควบคุมอาการปวดของมะเร็งที่ลามไปที่กระดูก หรือการฉายแสงที่สมองนะครับที่ควบคุมการโตของมะเร็งในสมอง จะเห็นไหมครับว่าการรักษาโรคมะเร็งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะต้น ระยะกึ่งลุกลาม หรือระยะลุกลามเนี่ยเราจะอาศัยทีมในการรักษา เราจะวางแผนการรักษาให้เหมาะกับผู้ป่วยแต่ละรายไปนะครับ เพื่อให้คนไข้เนี่ยมี คุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดนะครับ เนื้อหาโรคมะเร็งไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ เรายังมีกูรูด้านอื่น ๆ อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเภสัชกร พยาบาลนะครับ หรือว่านักจิตเวชนะครับ มาช่วยทุกท่านในการดูแลรักษาโรคมะเร็งนะครับ เราจะเรียนรู้แลกเปลี่ยนไปกับทุกท่านผ่านทาง CANCER GURU Presented by Nakornthon Cancer Center ครับ สวัสดีครับ